ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วพวกเราก็ มีอาหารฝ่ายจิตที่จะเสนอพี่น้องตั้งแต่เช้าและตลอดวันในวันนี้นะครับ นักบุญเปาโลเองก็บอกว่าพระเป็นเจ้าได้เรียกอัครสาวกของพระเยซูเจ้า ก็คือตัวเขานั้นนะให้เดินตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระหฤทัยสถานของพระองค์เนี่ยก็จะทำให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาสได้รับเรียกจากพระองค์ทำให้เป็นลูกของพระองค์ แล้วก็ท่านก็เตือนว่า ให้การที่รับเรียกมาให้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ พวกเราก็คงจะ มุ่งหวังที่จะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่ หลายๆคน ได้รับเรียกว่าเป็นนักบุญก็เพราะเขาดำรงชีวิตที่ดีท่ามกลางบรรยากาศต่างๆ ในโลกนี้ เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เราฉลองนักบุญแล้วเราก็จบที่นั้นแต่เราฉลองนักบุญแล้วเราสวดขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เราเป็นนักบุญด้วยในนี้ท่านก็ยังพูดอีกว่า ไม่อยากให้ขาดพระคุณใดๆขณะที่รอคอยการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าของเราพระองค์จะเสด็จมา ทรงเรียกท่านให้สนิทสัมพันธ์กับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์ทรงมั่นคงในการรักษาคำสัญญา ในชีวิตของเราเราก็จะเห็นว่า พระเป็นเจ้าพระบิดาได้ทรงส่งพระเยซูเจ้ามาอยู่กับเรามีคนเปรียบเทียบชีวิตของเราเหมือนกับการขี่จักรยานมีอานสองอันแต่มีแฮนด์จักรยานอันเดียว แล้วก็บางครั้งเราก็จะเห็น ว่าพระเยซูเจ้า นั่งที่อานข้างหน้า ถือแฮนด์เราที่อยู่ข้างหลังนี่ก็ถีบไปตามจังหวะของพระองค์ รู้สึกมันง่ายดี แต่บางครั้งรู้สึกว่าพระองค์จะบอกว่าเอ้ยนี่ลูกโตแล้วนะขอให้ลูกไป จับแฮนด์จักรยานแล้วก็เราจะขี่ข้างหลังเราจะถีบไปกับลูกนั่นแหละเพราะฉะนั้นลูกดูให้ดีหลุมอยู่ตรงไหนหลบตรงไหนแต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยากเหลือเกินเนี่ยไปในทางขรุขระเนี่ยไม่รู้ว่า มันจะกระทบกระเทือนขนาดไหน แล้วเราจะล้มหรือเปล่าแต่ถ้าเราเชื่อว่ามีพระเยซูเจ้าอยู่ข้างหลัง เราก็จะสบายใจว่า เราถีบไปเนี่ย มีอะไรที่เกิดขึ้นพระเยซูเจ้าก็รับผิดชอบด้วยเนี่ยก็จะดีจริงไหมครับ สิ่งที่พระองค์บอกก็คือถีบไปเถิด และถีบไปกับเรา ส่วนในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้า ตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่าจงตื่นเฝ้าเถิดเพราะท่านไม่รู้ว่านายของท่านจะมาเมื่อไร พึงรู้ไว้เถิดถ้าเจ้าบ้านรู้ว่าขโมยจะมาในยามใดเขาคงจะตื่นเฝ้าไม่ปล่อยให้ขโมยงัดบ้าน จงเตรียมพร้อมไว้เพราะว่าบุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จมาในเวลาที่ท่านไม่ได้คาดหมาย พี่น้องครับ คำเตือนนี้พี่น้องได้ยินไม่ใช่ครั้งเดียวในปีหนึ่งหรือว่าช่วยชีวิตครั้งเดียวหรือสองครั้ง เตือนบ่อยเหลือเกิน ในเวลาที่เราไปงานไปสวดภาวนาในงานศพของใครคนหนึ่ง หรือว่าไปมิสซาศพของใครคนหนึ่งเป็นมิสซาฝังศพ เราก็จะได้ยินการเตือนจากพระวรสารเป็นระลอกระลอกว่าลูกเอ้ยเตรียมไว้นะ เพราะว่าวันนี้เป็นเวรของคนนี้แต่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นเวรของลูกนะ บางทีพวกเราอาจจะไม่ได้ยินหรือไม่อยากจะฟังก็ไม่รู้แหละ มีปีศาจ น้อย3ตัว จะต้องมาฝึกงานโดยมีลูซิเฟอร์ที่เรียกมา บอกมานี่ จะสอน อาชีพให้แต่ก่อนที่จะสอนเนี่ยอยากจะถามพวกเธอหน่อยว่าพวกเธอ เวลาไปหาชาวบ้านแล้วจะต้องพูดอะไรบ้าง ไอ้คนหนึ่งก็บอกโอ้ผมเหรอผมพร้อมแล้วเพราะว่าผมจะไปบอกกับประชาชนว่าไม่มีพระเจ้าหรอกฉะนั้นทำบาปไปเถิดบาปอะไรก็ได้ที่อยากทำ สนุกสนานไปคนที่สองยกมือขึ้นมาก็บอกว่าโอ้ของผมนี่ก็ไปลึกหน่อยนะครับท่านลูซิเฟอร์ก็คือว่าผมจะไปหาทุกคนเลยแล้วก็บอกว่า ไม่มีนรกเพราะฉะนั้นทำบาปได้ตามใจตามความต้องการไอ้คนที่สามยกมือบอกไอ้ของผมนี่ก็อาจจะหน่อมแนมหน่อยแต่ว่าผมจะไปพูดอย่างนี้นะครับท่านลูซิเฟอร์ ไปบอกกับทุกคนเลยบอกว่า ไม่ต้องรีบเร่งเพราะว่ามันยังมีเวลาอีกเยอะแยะ คุณอายุ14ใช่ไหมโอ้ยกว่าจะถึง90คุณทำบาปไปเถิดแล้วค่อยกลับใจ คุณอายุ50ใช่ไหมยังเหลืออีกตั้ง30-40ปีทำไปเถิด หรือคุณเป็นเด็กใช่ไหมอย่าเพิ่งรีบเร่งอะไรเลยไม่ต้องกลัวหรอก มีโอกาสที่จะกลับใจถมไป บางทีก็อยู่โรงพยาบาลก็ได้โอ้เดี๋ยวเรียกคุณพ่อไปคุณพ่อ ฟังแก้บาปหน่อยหนึ่งก็อภัยบาปมันก็จบลูซิเฟอร์ก็ ยกมือของคนที่สามขึ้นมาแล้วบอกคนนี้ชนะ ทำไมชนะก็เพราะว่าเขาฉลาดเหลือเกินเนี่ยที่จะไป เกลี้ยกล่อมให้คนตายใจ ว่าไม่ต้องมารีบเร่งพระเจ้ามีใช่ไหมโอ้กลับใจก็ได้ นรกมีใช่ไหมโอ้ยฉันหลีกก็ได้ และในที่สุดเราก็ตายโดยที่ไม่มีโอกาสได้เตรียมตัว เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้เราตื่นขึ้นมาเห็นแสงสว่างเห็นดวงอาทิตย์กลางคืนมาเห็นพระจันทร์แต่อาจจะเป็นวันสุดท้ายของแต่ละคนก็ได้นะครับ เราจึงต้องตื่นเฝ้าและภาวนาอยู่เสมออันนี้เป็นคำขลังของพระเยซูเจ้าจงตื่นเฝ้าและภาวนาเพื่อไม่ได้ตกในการผจญขอพี่น้องจงได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าอย่างบริบูรณ์ครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์